สกอตแม็กโทมิเนกับนาโปลีครับเกิดขึ้นได้อย่างไรคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันครับ สกอตแม็กโทมิเนในตอนแรกครับเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีมแต่อย่างใดครับเนื่องจากว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยคอนเต้ได้วางทางด้านของบิลลี่คิลมอร์ไว้เป็นเป้าหมายอันดับที่ 1คอนเต้วางแผนไว้ตอนแรกครับก็คือเล่นในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยใช้ทางด้านของมาริโอเอโมโซเป็น 3 กองหลังณเวลานั้นนะครับนาโปลีก็ได้กองหลังเข้ามาแล้ว 2 คนครับก็คือด้านของราฟามาริน แล้วก็ทางด้านของอเลสซานโดบวนจอโนแต่ว่าการจะเล่นหลัง 3 นะครับการมีกองหลังแค่ 5 คนเนี่ยมันไม่พออย่างน้อยๆเนี่ยตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟต้องมี 6 คนด้วยกันครับซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนาโปลีก็มีโจวานนี่โลเรนโซนะครับที่มีการวางแผนจะขยับเขาลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟรวมถึงยังมีอามีรามานี่มีฮวนเฮซุสนะครับแล้วก็มี 2 คนที่เข้ามาใหม่อย่างเช่นมารินแล้วก็บวนจอโนแน่นอนว่ามันยังขาดอยู่อีกหนึ่งคนครับซึ่งคนคนนั้นก็คือทางด้านของเอโมโซที่เป็นเป้าหมายแต่ว่าครับด้วยข้อเรียกร้องมากมายของเอโมโซมันทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นและนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คอนเต้เนี่ยเริ่มมองหาทางเลือกอื่นๆทางเลือกอื่นที่ว่านะครับก็คือการเปลี่ยนไปเล่นแผนใหม่และก็แผนที่มีความเป็นไปได้ในตอนนั้นก็คือแผน 4-3-3 และพอกลับไปเล่นแผน 4-3-3 ครับด้วยความที่นาโปลีก็เพิ่งจะเสียนั่นของเปียเตอร์ซินสกี้ไปพวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีนักเตะใหม่เข้ามาแทนณเวลานั้นนะครับคนที่เป็นข่าวก็คือมาโกรเบชชานินีนะครับที่มีการเจรจากันถึงขั้นที่ว่าเบชชานินีเนี่ยก็ได้เดินทางมาตรวจร่างกายที่วิลล่าสจวตคลินิกในกรุงโรมเป็นที่เรียบร้อยแต่นะครับก็เพราะการตัดหน้าของอตาลันตาในนาทีสุดท้ายนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงข้อเสนอมันจึงทำให้ดีลระหว่างเบรชชานินีกับนาโปลีเนี่ยล่มไปในเวลาต่อมานะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตกันเลยครับว่าทำไมสาเหตุที่ดีลนี้ล่มเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่นาโปลีเนี่ยรับรู้ได้ครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ปิดกั้นโอกาสในการปล่อยด้านของแม็กโทมิเนออกไปจากทีมซึ่งตรงประเด็นนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ให้น้ำหนักนะครับว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไหนที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดแต่สุดท้ายแล้วผมมองว่าในเรื่องนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเรามองจริงๆนะครับแม็กโทมิเนกับเบรชชานินีแม็กโทมิเนก็เป็นนักเตะที่น่าคว้าเข้ามามากกว่าเพราะเบรชชานินีเนี่ยก็มีประสบการณ์เล่นเพียงแค่เซเรียเบเท่านั้นนะครับในยุคที่ผ่านมาเพิ่งจะได้เล่นในระดับสูงเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นผิดกับแม็กโทมิเน่ครับที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วและก็เล่นกับนักเตะชั้นนำมาแล้วมากมาย ซึ่งด้วยความที่มันตรงกันเลยครับกับจังหวะที่แมนยูเนี่ยไม่ปิดกั้นโอกาสในการปล่อยแม็กโทมิเน่ครับมันทำให้ทางคอนเต้เนี่ยโน้มน้าวนักเตะชาวสกอตติชผู้นี้ครับให้ย้ายเข้ามาเล่นในเมืองเนเปิลได้เป็นผลสำเร็จโดยที่แม็กโทมิเน